สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกันกับครัวชายน้อย Channel คือเก่าครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับผม จุไขหลังงัวพี่น้อง รอบนั้นเทศรอบนี้เอาจริงพี่น้องแซ่บชายน้อยมีแค่ผ้าขี้ริ้วกับไอ้ไอ้สามสิบกีบกับไอ้ไขหลังงัวพี่น้อง ติดใจพี่น้องมื้อนั้นลองเทสเบิ่งครับมื้อนี้จัดให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกครับผมผักกาผักแก้มเฮาผักข้าวตองใบโหระพาต้นหอมใบสะระแหน่ใบบักกอกอื้อมาเด้อครับพี่น้องเด้อผักพริกสดกระเทียมมื้อนี้ชายน้อยเฮ็ดน้ำจิ้มสองสเต็ปนะครับซีฟู้ดผสมแจ่วบีแจ่วเพียขม <laughs> ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งเป็นจั่งใดมาค่ะมาบ่หลายใหญ่ห่างมากินกับชายน้อยครับผมต้องขอโทษขออภัยผู้เพิ่นบ่กินเนื้อบ่กินดิบเนาะครับเนาะต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีครับผมมาค่ะมามากินกับชายน้อยครับคือเก่าแซ่บพี่น้องชายน้อยละติดใจครับผม <laughs> บ่บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะอืมนี่พี่น้องอืมอืมเข้าท่า <laughs> เทื่อแรกก็บ่กล้าปานใดอืมแซ่บพี่น้อง <laughs> พวกเขาห้องท้องจักหน่อย <laughs> อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง สมคำล่ำลือครับผม อืม ชายน้อยอยู่เทิงภูเขา <laughs> มื้อนี้หั่นมาพร้อม มันต้องเอาไข่ออกเด้อพี่น้องเด้อ มันจะมันจะกึดๆแซ่บพี่น้อง อืม บ่ต้องลองหรอกครับพี่น้องบ่ได้แนะนำให้ลองเด้อครับเด้อ มันสิกินหลาย <laughs> คือชายน้อย อืม นี่ครับพี่น้อง <laughs> ที่แรกบ่กล้ากินครับผมพอได้ลองแล้วติดใจพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อร่อยกว่าตับก็ ไขหลังงัวนี่แหละครับ อืม อืม ชายน้อยว่าที่หนึ่งเด้อครับ แซ่บคักพี่น้อง อืม หวาน เชื่อแล้ว เชื่อแล้วว่าแซ่บ ของแท้ แม่ครับพี่น้อง สดๆเด้อครับ เผ็ดก็ยอม แซ่บ อืม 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 โอ้ แซ่บคักพี่น้อง นะครับ เผ็ด ซีฟู้ดผสมบี <laughs> อืม หวาน ชายน้อยอยู่เทิงภูเขา <laughs> บรรยากาศดีดีพี่น้อง <laughs> ลมเย็นเย็นพี่น้อง <laughs> อืม แซ่บพี่น้อง ลองครั้งแรกก็ติดใจ <laughs> ชายน้อยว่าแซ่บกว่าตับครับผม คอนเฟิร์ม โอ้ เผ็ด อืม หวาน อืม โอ้ เผ็ด อืม <laughs> พระเอกในงาน เบิดแล้วพี่น้อง โอ้ย เหลือแต่ตัวรองละ ชายน้อยเป็นคนประเภทที่แบบว่า บ่ บ่ บ่ค่อย บ่ค่อยฟังคำเว้าคนนะครับ แต่ว่าชายน้อยอยากลองเองครับ ไม่หยังใด <laughs> ครับเรียนรู้ครับผม บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ อืม แซ่บคัก เหลือสามสิบกีบ <laughs> บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ อยู่ที่เรียนรู้ครับผม <laughs> ชายน้อยก็มักเรียนรู้ <laughs> เรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ ประสบการณ์ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ ต่างประเทศหรือในประเทศก็ดีเนาะครับเนาะ มื้อนี้ชายน้อยสิขอตัวลาไปก่อนนะครับเด้อ กินบ่เบิดบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ มากินให้เบิ่ง <laughs> ชายน้อยเน้นไขหลังครับมื้อนี้ อยากคัก ก่อนอื่นที่จะขอตัวลาก็คือเก่าล่ะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อที่จะบ่ได้พลาดการติดตามในคลิปต่อๆไปที่ชายน้อยจะเฮ็ดลงนะครับเนาะฝากไว้ในอ้อมกอดอ้อมใจของพี่ของน้องเด้อครับเด้อจังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้กับครัวชายน้อย Channel เด้อครับพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดชายน้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อผู้บ่กินดิบบ่กินได้เนาะครับเนาะบ่ว่ากันครับผม <laughs> เพื่อนบ้านเพื่อนบ้านมาเล่นนำไปเลยอยู่เทิงเขาครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศเอามาฝากพี่ตอนน้องครับผมชายน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ